โดนแล้วครับวังน้าตุ๊ตอนนี้เวลา 7:15 ครับ อัน
ดิวช่วยคีบหน่อยดิ
นี้กลุ่มอะไรครับกลุ่ม commando นะฮะ
มันโดครับ
commando ครับ ได้ข่าวว่าวันนี้จะจัดมีจัดงานด้วยเหรอฮะ
แม่งกลัวหลุด
เอาตัวพี่ใจเย็นโอ้ยโดนจังๆช็อกกี่ปอนด์ครับ
50ครับ
เหยื่ออะไรพี่
ไปยังครับ
ไปยาเอามีหอบด้วยมีหอบปลาแรงดีไหมครับพี่
แรงดีมากเลยครับ
เทคอีกแล้วครับโอ้โหเทคอีกแล้วครับ
ยอมเถอะ
7:15วันนี้ปลาใหญ่ขาดไปประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะครับ เอาตัวเอาตัวเอาตัว
ยอมแล้วยอมแล้ว
วังกระพงกระตุนะครับ มานี้เดี๋ยวผมขึ้น โอ้โห ใสสวยครับใสสวยใสสวย ดูคนฮะ ดูปลาดูปลาดูปลา โอ้ยปลาแม่งแรงโคตรดี ยอมแล้วครับจบแล้วครับใหญ่ด้วยตัวนี้มี gripper ไม่เอ่ย
เบอร์อยู่เนี่ย ขีดขาไปนี่ขีดมันไปนี่แล้ว
เดี๋ยวเรามาดูไซส์กันนะครับ ปลาแรงดีไหมครับ
ดีมากครับ แล้วเราจะขึ้นยังไงครับ
พี่ปลดเปิดหน้ารอบก่อนเดี๋ยวผมโยนทั้งหมด
โอเค
เดี๋ยวมาดูไซส์กัน ตัวนี้น่าจะมี รวม5นะฮะ นี่ไซส์นี่พระเอกของเราวันนี้
ตรงนั้นเป็นพระเอกเลยเนี่ย
commando โอเคครับบางกระพงละตุ๊ครับ